สบายดีจ้าปะลุง อืม
สบายดีพี่น้อง
วันนี้แม่ทำมันสิมาเฮ็ดหยังกินเนาะ
แม่สิเห็ดอั่วกบสู่กินเด้อ
อืม
เห็ดอั่วกบพี่น้องเห็ดอั่วกบ
หัวกบ
ผักแขงผักอันนั้นมัน ผักแขงผักมือมัน หัวมัน สิหยัดอั่วกบนี่ตำหัวสิไข่ใบมะกรูดกระเทียมแล้วเรียบร้อยอันนี้สิ
อืม
ใส่นี่แหละเครื่องปรุง เด็กกบก็ได้
อืม
นี่ สามโต นี่ก็ตับมันน่ะนี่ก็ได้
สามตัว
สิคูกใส่กันแล้วก็หยัดเข้าท้องมัน <laughs> สิทอดเห็ดอั่วกบสู่ร้านกินมื้อนี้ คืออยากร้ายมื้อแล้วแหละบ่ได้เห็ดกินจักเทื่อ ตักเอาสามโตมาเห็ด เห็ดหยัดแล้วก็ทอดโลดได้ยังได้กินไว ธรรมดามันตากแดดซะก่อน จังมาทอดนี่แม่มอนบ่ได้ตากแล้ว ด่วน <laughs> อยากกินด่วนก็เลยเห็ดแต้วก็สิทอดเลย โอเคเนาะพี่น้องมาแล้วมาเบิ่งกันทอด
นี่ก็ต้มข้าวมาน้อย ต้มเสียข้าวกับหนังกบ
อืมใส่ปลาน้ำ
อืม
ปลานิ่นแน่นางกบแน่นะฮะ
อืมถึงทรงเพิ่นก็สิหิวแห้งแล้วนะ
มันมาให้เย็นเย็นก็จะเกลือเพิ่นเพิ่นอยากกินแล้ว
อืม เพิ่นหิวแล้ว
เย็นจังสิเกลือ
อืม นอนเฝ้าแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็ใส่เกลือ มาเอือบปรุง
ใส่แป้งนัว มันมันใส่ยังไม่ใส่ไปจังหน่อย
อืม เกลือข้าวคั่ว
เอานี่ใส่ลงไป
อืม
เอาผักหมุนแล้วเรียบร้อยแล้วก็ มาเอือบ วิธีเห็ดอั่วกบ มันมีอย่างมากมายดอก ตับพุงมันเราก็ต้องผัก เพราะว่าจะกินแบบนั้นเป็นโตนนั่นนะ เวลามันสุกนะ สมัดเข้ากันมันแซ่บตับพุงมันนะ หมดในโตกบเนี่ยก็ คือแม่มอนหมักกับพุงกบเดี๋ยวพี่น้องจะแซ่บพุงกบเนี่ย โตมันก็บ่อยากขามันก็บ่อยาก พุงตับแซ่บ อันนี้ก็เฮาเอือบเกลือเอือบเปียงนัวกระโตมันนี่ ก็มาหยัดเข่าบัดนี้ เอาตับหยัดเข่า
มันคือยังเย็น
ปาก หยัดเข่า สงสัยเหลืออะไรนี่บักหลายนี่ เออตัวนี้นึงก็หลาย เหลือก็เหลือท้องนะเหลือท้องก็สิได้ปั้น เฮ็ดให้ นะ เบ่งอึงลึง
อืมอืม
ยัดใส่นี้ตักยัดใส่ นี่สิเฮ็ดสู่กินนี่แซ่บ บ่ได้ตากแดดเลยแหล้ว ทอดเลยแล้วแหละ ใส่มือนั่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ มันจังถนัดก็ใส่มันบ่ถนัด
ล้าง อืมมือ
ที่ไปใส่ นั่นน่ะนี่ สบหมกสบมือเป็นไปบ่ได้ดอกมันบ่ถนัดตัวนี้พะท้องกีกแล้วโอ้ย
มือล้างแล้ว
ลอกหนังยากยากกบอันนี้ ตักยัดใส่
อืมเหลือซ้ำ
เรือแล้วนี่
ตัวนี้ก็ท้องจีกเด้
ท้องมันจีกแค่นี้นะ โอ้ยเนาะเฮ็ดได้เนาะบาดนี่
หยัด หยัดใส่บ่หลาย
อืม อืม
อืม
อืม
ได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้
อืม มันมีแนวห้อยเว้ย
อืม
อ่ะดูลงมาเลย
หลายโพด
หลายโพด ท้องแตกเลยหยัดบ่ได้หลาย
อืม
ได้สำนี่ สำนี่ก็สิเฮ็ดเป็นลูกก้อนนี่นี่ทอดเอามานี่นะ
อืม
นี่ เป็นลูกก้อนนั่นนี่เอา
อืม ปั้น ปั้นแล้วไปทอด
อืม ปั้นแล้วก็ทอด ส่วนที่เหลือ
สามก้อน
อืมอืม แค่นี้
อืม
ข้างหม้อน้ำมันทอด
อืม
ก่อน นี่มาเบิ่งทอดกบอั่วกบ เหลืองอ้อยห้อยเป็นตาแซ่บบ่ ทอดอั่วกบแม่หมอน ผักปานยัง แซ่บๆเหมือนกันเด้อผู้ใดมักกินผู้ใดบ่กินก็บ่ว่ากันเนาะ คนเฮาบางคนก็บ่กินกบบ่กินเขียดได้บ่กินอึ่ง แม่หมอนนี่กินแม่หมอนบ่กินแต่เขียด กบแม่หมอนกินอึ่งแม่หมอนก็กิน มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อบัดนี้เด้อ ทอดไข่ ทอดอั่วกบมาแซ่บๆ นะสบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ จากนางนกสิมักกินไข่จักคนสิมักกินโตใดฮะ
สบายดีจ้าปะลุง
ย่านเพิ่นบ่มัก นั่นก็เลยเฮ็ดทอดไข่นำ สองอันมักกินตัวใดก็เลือก กินโลดขามันนี่ อ้าวมักขากบบ่ อ้าว กิน แซ่บพี่น้อง <laughs> แม่มอนกินยังก็แซ่บหมด <laughs> นี่จะแนวแซ่บแซ่บ นะมากินนำกัน ใครบอกกินกับว่ากันเนาะ คนเฮาบ่แม่นว่า สิกินหมดกูคนได้กบเขียดก็ได้กูบ่กินก็บ่กิน กินก็กิน ประเภทเขียดแม่มอนมักเขียดอันนั้น เขียดขาคำ แซ่บอ่อม เขียดหน้าเขียดน้ำเต้าบ่มัก แซ่บบ่ ขากบ แซ่บนะ
ลืมลืมไล่เครื่อง
เออแซ่บไว้เยอะคือเป็นสักแล้วเขา
แล้ว
สักเครื่องนะพอลืม ถึงเราไปกินอั่วกบ แซ่บพี่น้องเอ้ย ขนมทำไมนะขนมจาน ลืมบอกจะลงมากินคือมากินขนมในตู้เทิงเฮือน
มันเยอะ มันไปละสามถุง
คือไงบ้าง อืม
ตำหัวหนึ่งยังบ่ใช่ครับหัวนอน
อืม <laughs> เพิ่นเพิ่นขึ้นเตียงเพิ่นไปยืนเพิ่นตามค้างเฮือนเมื่อวาน เก็บลูกหัวเลยดอย
ไป
อืม
ถึงใช่ปะ ถึงใช่ปะล่ะ
เออมันก็ถึงแล้วยืนเนาะ คุ้งแล้วเลย ตามปกเลย จับกบแช่ นี่เป็นหนึ่งตัวมันเอา แดดจ้าอีกมันก็ได้ อ้าวลืมไปว่า ลืมเลยหานาที ไม่จ่อ กินแล้วไปเงาเนี่ยไป
กินไปเลย
อืม
หกแล้ว
อืม <laughs> อ่ะคลิปนี้ลาเด้อพี่น้องเด้อ บาย